ถ้า
เมื่อวานมันลม
หนาวหนูจะซุกผ้าห่มเลย
เมื่อวาน
มันไม่ลม
จริงๆนะ
หนาว
เมื่อวานลมแรง
ขอบคุณ 43 ท่านนะคะ 150ไลค์
นี่นะคะช่องเบน
อ่านคอมเมนต์มากินข้าว
จ้า กินก่อนกินก่อนลุงก็ยังไม่มา
ลุงก็เลยเมื่อ
ลุงยังไม่ได้กลับมาได้เลย
เพิ่นคุยอยู่เพิ่นคุยธุระ
ครับเจอแล้วบอก
ระวังเด้อระวังเด้อ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็เดินลงเอา
เออ
หนาวหนาว
ระวังนิดนึง
ผมมันนั่นแหละเต็มเลยแบบเนี่ย
เลยค่ะแม่
เออนั่นละเก็บเอาเลย
ไม่ได้แล้วมันจะหาย
มันจะเสียความรู้สึกเงียบเข้าไปแล้วกล้า
ผมโดนมาแล้วนะโอ้ยเผ็ดเลย
แต่ว่าถ้าโดนแล้วมันจะ
นะครับขอบคุณค่ะ
สวยฉลาดว่ากินข้าวสวย
มาแล้วมาแล้ว
บอมมี่เขาสวยค่ะ
ค่ะ
ไม่เขา
มีบอมมี่มาเขาว่าไม่มีหมักหินนะ
ได้ไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆแล้วเนาะไม่ถึงก็อยู่กับลุงป้านะคะเนาะมาจะได้อยู่เนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะให้ได้20,000 sub เนาะ
นั่งอีกคนกุ้งคนปลา
จะ ให้
วันนี้ยายกินข้าวที่นี่เหรอเด้อ FC
ปลาส้มต้มไข่
เดี๋ยวยายกินให้ดู
สบายดีค่ะ คุณภาษาจีน
สวัสดี 20 ท่านนะคะ
โอ้
โอ้ลืมถ่าย
ของยายก็เพิ่งขึ้นได้แค่ 14 นาทีเองเนาะ
แม่บอกแม่นี่พอ
อันนี้ 26 นาที
มันไง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับยายเด้อยายหุ่นดี
มื้อนี้ มื้อนี้กินลมก็เลยกินอะไร
ก็เลยต้มซะเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้อีกแล้วคืนนี้นะ
ขาเจ็บ
ลุงล่ะคะลุงยังไม่มาเลยนะคะลุงยังคุยธุระทางโน้น
หนาวเด้อตอนนี้หนาว
นะคะสวัสดีครับ คุณอรวรรณบอก
โอ้ยหนาว
สวยเลยพ่อ
มาเด้อมาเด้อของยาย23ท่านแล้วนะคะมา
ไข่เป็ด
มันเลยแดง
ไข่ไก่1,000,000%
ยายแย่งอาหารกิน
ถ้าไม่เห็นกับตาไม่มีหลักฐานไม่เชื่อเลยนะ
แล้วนะ โอ้ยเนาะขอบคุณค่ะคุณนกมีนานะคะกดให้แล้วยายจ้ายายนะคะ คุณนกมีนานะคะ ขอบคุณนะคะ
ในโครงการเรา
ให้ยายกินข้าวก่อนเนาะ
แดดอวด
บ่แบบว่า
ให้ยายสมอนกินในโบ
คุณทัพทิมเจริญผล
ผมให้แกกินอยู่เมื่อกี้นี้
นั่นแหละกินคนเดียว
แค่ใช่แหละให้
ผมไม่ได้ผมไม่ให้นะ
ยายกินคนแรก
ตั้งใจซื้อมาฝากยายสมอน
พอดีเลยวันเนี้ย
ซื้อมามัดเดียว
ซื้อแล้วไปนอกช้ำในนี่บอก
ปกติจะไม่ซื้อนะมีเฉพาะวันนี้
โอ้ย
ออฟกกอกจาก FC
ถ้าจะต้องกล่องท่านก็รู้ตอนใส่ร่องฟาง
เมื่อไม่ได้อัดพ่อ
ขอบคุณค่ะคุณทัพทิม
นั่งเลี้ยงมากินข้าว
อันนั้นไม่ได้แอนไม่ได้
เพื่อนก็ไปสวดมนต์มาจะได้
แอนมันพยุงลูกด้วยแอนน่ะ
แม่ไม่ได้ไปที่แม่
กินแกงทำในเด้อพี่น้องนี่
ป้าคุณอ้าวได้สติกเกอร์มาอีกแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณนัทนีคุณนัทนี100 บา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ท
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยโอ้ยลูกขึ้นได้อย่างเร็วเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะยายสมรดูแลสุขภาพด้วยนะคะหนาวแล้ว
มื้อนี้ยายขี่รถลงคลองยายรีบแห้ง
ค่ะ ดีใจกับยายด้วยเด้อค่ะมาให้ที่ให้สติกเกอร์ยายนะคะเนาะขอบคุณมากมากๆค่ะ
แต่มือถลอกนิดนึง
ค่ะขอบคุณนะคะ
เพราะว่ามือไปทำอย่างนี้นะมันแสลบหิน
FC ใจดีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณสากลนะคะ สวัสดีค่ะแม่ที
เจ็บใจด้วย
เจ็บใจด้วยอุตส่าห์เคี้ยวว่าจะอร่อยแล้ว
แม่กับพ่อมานี่หน่อย แม่ก็ได้
เอาเลยดิคนกินข้าวนี่
คุณหน่อยนะคะ สวัสดียามแรงจ้าแม่บุญทีนคุณอรวรรณนะคะ
น้ำอยู่ค่ะ
เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะคะ
โอเคแม่
หมุนตลอด
มาเลยย่านิ้งมากินน้ำกัน
สวัสดียามแรงจ้า
โอ้ยหาที่นั่งไรนี่บอก
ใช่หาที่นั่งไร
โอ้หานั่งเบิ่งเฮากินข้าวเนาะ
หาเบิ่งเจ้ากินข้าวก็
เพิ่นไอ้สั่งรู้ไว้แล้วว่าไม่ต้องไปเอิญยาหนิงเด้อว่า
คนอิ่มแล้วคนว่าคนไหวได้ยาหนิง
อิ่มแล้วเด้อ
อ้าวมาทางพี่ก่อนมันหมุนแล้ว
น้ำหนเดียว
เน็ตหมุนของข่อยบอกใกล้มือมันหมุน
เคล็ดลับความสวยของย่าหนิงอาบน้ำน้อยๆกินข้าวน้อยๆหุ่นก็ดีหน้าก็สวยผิวพรรณก็งาม
แกบอกอยู่
หน้า
ก็ยังเหลือไว้
ยายหนิงบอกสูตรหน่อยทำแบบไหนหน้าถึงตึงขนาดนี้
ไม่ต้องอาบน้
กุ้งของเราเยอะนะคะ
มันแมนอยู่บ่
ำเช้าเลยนะคะจ้าไม่ต้องอาบน้ำจ้า
ก็ตักมาซื้ออีกนะ
หน้าไม่มีรอยย่นเลย
โอ้ย
คนก็มา
กินข้าว
แล้วนะคะ
ยายสมรอาบน้ำแล้วตามทางหน้าเลยเป็นแบบนี้
ด้วยนะคะ FC
อาบบ่อย
ใส่เกลือ
โอ้ไม่น่าดูเลยหรอก
กุ้งเล็กกุ้งหนองกุ้งบ่อ
ได้เทคนิคแล้ว
เกลือหวาน
มันหลอกอ่ะ
เกลือหวานเกลือไม่เค็มเลยใส่กุ้ง
นั่นแหละ
กุ้งหวานมากเลยเกลือหวาน
โอ้สงสัย
มีเกลือหวาน
ด้วยทำไมหมุนจังเลยเนาะจริงๆก็ตายแล้วพี่น้องว่าหมุนเถอะได้
วัดมาหมุนเลย
มันไม่
สัญญาณสัญญาณโอ้บางสัญญาณเพื่อน
สัญญาณเลย
สัญญาณแรง